มาค่ะ รัฐบาลไทยพร้อมแล้วนะคะ ใครพร้อมแล้วใครพร้อมแล้ว มามามานะคะ มาเร็วมาเร็วรัฐบาลพร้อมเฉิดฉายค่ะ ใครไปกินข้าวใครไปอาบน้ำใครไปล้างจานใครไปเข้าห้องน้ำกลับมาค่ะ พอให้แคปปุ๊บอุ้ยน้องหน่อยครับ คุณหน่อยครับ ไม่ทันครับนะคะไม่ทันค่ะ พี่หน่อยค่ะ เอาใหม่ได้ไหมนะคะ มันเสียบกับที่ไลฟ์สดนะคะ ถอดเข้าถอดออกมันลำบากโอเคนะคะ มาเร็วมาเร็วมาเร็วอ่ะใครพร้อมพิมพ์พร้อมนะคะ นอนรอแล้วครับ ใครพร้อมพิมพ์พร้อมมาเลยค่ะ พร้อมรวยมาเลยนะคะทำไมหน่อยถึงให้ FC พิมพ์แล้วพิมพ์อีก หน่อยจะได้รู้ว่า100กว่าคน200กว่าคนที่ดูทั้ง2ช่องทางเนี้ยนะคะ อยู่กับหน่อย บางทีเปิดไว้แล้วก็เดินไปไหนไม่รู้นะคะ ทีเนี้ยต้องเรียกแบบนี้แหละถึงจะได้ทันกันนะคะ แล้วก็อยากให้อวยพรให้กับตัวเองด้วย ให้ปังๆแบบที่เราพิมพ์ด้วยนะคะอ่ะรัฐบาลไทยพร้อมเฉิดฉายแล้วค่ะ FC ขามาทำแม่ มาเถอะเด้อ มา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 นะคะ งวดที่แล้ว370ตรงตรงแต่ไม่ได้เงิน370ตรงตรงแต่ไม่ได้เงินทำไมถึงไม่ได้เงิน บอกงวดที่แล้วแต่มาออกงวดนี้ นะคะ แล้วก็งวดนี้หน่อยก็เลยไม่ทิ้งไง แล้วก็เลยบอกให้ FC อย่าลืมตามนะคะ ก็อยู่ในแนวทางนี้แหละ เดี๋ยวแคปไปทีเดียวเลยนะคะ ก็นะคะ ยังไม่เคยได้ค่ะนะคะ ยังไม่เคยได้อะไรนะคะ ยังไม่เคยได้แนวทางเหรอคะหรืออะไรอ่ะเดี๋ยวหน่อยให้แฟนเพจแคปก่อนนะคะ แล้วต่อมาเป็น TikTok นะ ต่อมาเป็น TikTok นะคะ วันนี้ใส่ชุดสีเหลืองเลยค่ะนะ ใส่จี้สีเหลืองแล้วคือปัง3ตัวมากนะคะ โอ้โห ใส่จี้สีเหลืองต้อนรับดาวพฤหัสย้าย ปังจริงอะไรจริง3ตัวเลยแม่ อ่ะ นะคะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เรียบร้อย